เฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้ย นัดสิบโมงสิบเอ็ดโมง ยังไม่รับโทรศัพท์ เบสเบสอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไม่รอละ ไปลงทะเบียนรอก่อนดีกว่าไป
ได้อันนี้ให้เลยใช่ไหม
สแกนหรือยังสแกนแล้วเนาะ
สแกนแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เบียร์
มาดิ
ใจเย็นๆพี่อะไรกันครับเนี่ย
ฉันนัดแกกี่โมง
ผมแค่เข้าไปเดินสำรวจดูงานเฉยๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทักทายท่านผู้ชมดีกว่า
หึ รู้เรื่อง
สวัสดีครับผมเบสครับผม
สวัสดีค่ะ เบียร์ค่ะ
อ่าวันนี้นะครับพี่เบียร์เราอยู่ในงานอะไรเอ่ย
ก็วันนี้นะคะเบียร์กับเบสก็มาอยู่ในงาน
ครับผม
METALEX ที่จัดขึ้นเทคบางนานะคะ
ครับผมเมื่อกี้ผมสำรวจดูนะครับพี่ว่ามันมีทั้ง robot เครื่องจักรนะครับผมไม่แน่ใจเนี่ยภายในงานเนี่ยมัน
อืม
จัดเกี่ยวกับอะไรครับพี่
งาน METALEX ปีนี้นะคะที่จัดขึ้นเป็นการรวบรวมนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะน้องเบสเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรือว่า
ครับ ครับ
robot หรือว่าอุปกรณ์ที่ล้ำๆ
ครับผม อ๋อผมชักอยากดูแล้วสิ
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันเนาะเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้างานกันเลยดีกว่าค่ะเบส
ได้ครับไปกันเลย
โอเคไป
นะครับเราสองคนมาอยู่ในบูธ Mitsubishi Electric นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปชมกันดีกว่าว่า
ค่ะ
Mitsubishi เนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมานำเสนอพวกเรานะครับผมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมกันเลย
ไปเลย งาน METALEX ปีนี้นะคะคนที่เข้ามาชมในงานเนี่ยน้องเบสก็จะสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นดีกว่าแบบเอ้ยเราอ่านในหนังสืออะไรเงี้ยอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนแต่ถ้าเราอ่ะมาดูในงานเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าเอ้ยอันเนี้ย
อืม ครับผม อ๋อ ครับ ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้เนาะโอ่เค
อ่าใช ว่าเอ้ยงานที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะเฮ้ยมันคล้ายๆกับอันนี้เลยมันมีเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ
ครับ อ่า ครับผม
อ่าประมาณนั้นเราก็จะสามารถเอาไปพัฒนาเกี่ยวกับงานที่เราทำได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องเบสสำหรับบรรยากาศงาน
อืม
METALEX ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้นี่ขนาดเป็นเพียงบรรยากาศเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะคะที่พวกเรานำเสนอกัน
ครับผม อ่าภายในงานเนี่ยครับพี่เบียร์ผมเห็นแต่ละบูธเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากเลยครับพี่
อืมใช่นี่ขนาดติดสถานการณ์โควิดนะคะก็ยังมีบริษัทชั้นนำต่างๆที่นำนวัตกรรม
ครับ
สมัยใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานำเสนอแล้วก็ปีนี้ผู้เยี่ยมชมงานก็ไม่ได้น้อยกว่าปีก่อนๆเลยแต่ว่าเพื่อนๆที่จะเข้ามาเยี่ยมชมงานนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องอ่าความปลอดภัยนะคะเพราะว่ามีการคัดกรองที่รัดกุมเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ อืมครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมได้นะครับผมงานเนี่ยมีตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเวลา
อืม
สิบโมงถึง หกโมงเย็นนะครับผมหากเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราได้นะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะเบียร์กับเบสต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย